โคเว โคดิคลังอ่ะ กว่าจะควักสักบาทนะอาจไม่ง่าย ต้องวิเคราะห์มากมายในสิ่งของ ความคุ้มค่าคุ้มทุนต้องไตร่ตรอง เพื่อสนองสิ่งที่ดีที่ต้องตา หากว่าซื้อน้ำต่อเดือนนะพันกว่าบาท แบกกันหนักกว่าจะเย็นยากนักหนา กินพื้นที่ในตู้เย็นอีกขนา เปลี่ยนดีกว่าใช้เครื่องกรองแสนสบาย หากต้มน้ำให้สะอาดเพื่อทำอาหาร สารตกค้างยังคงอยู่อีกมากหลาย ทั้งตะกอนสารแขวนลอยเยอะแยะไป เครื่องกรองไม้กรองก็ได้ร้อนก็ด้วย เราดูแลล้างให้ทุก2 เดือน มีแจ้งเตือนเปลี่ยนไส้กรองพร้อมอำนวย บริการฟรีด้วยใจท่านนั่งสวยๆ ราคาถูกเสียด้วย ฝากไว้ให้คิด โคเวสวัสดีจ้า